เช้านี้ไปตลาดมาค่ะเพื่อนๆ ได้หน่อไล่มา เหมาเข้ามา ร้อยหนึ่ง บ้านเราก็มีหน่อแต่เราก็ไม่ได้ แต่บ้านเราไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะอ่า ไม่ลวก บ้านเราเป็นหน่อเอ่อ หน่อลูกหวานหรือว่าหน่ออะไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะแกะแล้วก็ต้ม นะคะ ร้อยหนึ่ง ได้เยอะแยะ <laughs> ได้หน่อ ได้มะเขือเทศห้าสิบบาท ซื้อไว้ หลายวัน ได้มันโลนึง แครอทหัวหนึ่ง นี่เขาแถมให้กับหน่อไม้ ยอดฟักทองยี่สิบบาท <laughs> นี่ก็ ต้นหอมผักชีผักขึ้นช่าย ก็ต้องห่อเก็บไว้ถนอมไว้ <laughs> นี่อะไรนะอ่า สิบบาท กะหล่ำ กะหล่ำแบบนี้เราชอบกิน หัวแหลมๆสิบบาท <laughs> เราเอาอันนี้จะเอาทำอาหาร สไตล์ทางยุโรปค่ะ ดองน้ำส้มสายชูแป๊บเดียว กับหมูทอด พริกค่ะ โอ้เพื่อนๆ อ้อนี่มีอะไรนะ นี่ก็จะแกงใส่อ่า เนี่ยค่ะ ยอดฟักทองค่ะ ยอดฟักทอง ใส่น้ำปลาร้า นี่ค่ะนี่ก็ จะเก็บไว้กินกับน้ำพริกอะไรนะ กระเจี๊ยบ มะเขือ เปาะ เขาเรียกมะเขืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ยมือเดียว แล้วนี่ก็นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ สองหัวสิบบาทนั่นเนี่ย พริกเนี่ยค่ะเราต้องผึ่งไว้ ได้พริกแดงจินดาได้พริก ขี้หนูแดง เนี่ยนะคะได้พริก เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะแกงอร่อยค่ะ แกงรวมกันสะใจ มีสามชนิดค่ะ มีสามอย่างค่ะ <laughs> สะใจเลยได้พริก เนี่ยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ